สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลุงแขก เอา โทรหาช่างศูนย์นะครับของตู้เย็นนะ LG มันคอมเสียนะครับก็เลยโทรให้ช่างมาจากศูนย์เลยครับนู่นที่อยู่ถนนศรีนครินทร์นะครับตอนนี้ช่างก็มาแล้วนะครับอุปกรณ์ของช่างก็เตรียมมาเรียบร้อยเป็นเครื่องแวคคัมเติมน้ำยาแล้วก็คอมนะ คาดว่าคอมจะเสียไม่ใช่คาดว่าแล้วเสียจริงๆแล้วคอมนะเนี่ยคอมตู้เย็น ช่างก็ได้เอารถประจำตัวมานะครับมีรถของช่างนะ <laughs> มาเรียบร้อย นี่ช่างของเรามาแล้วครับผม นี่ก็ ช่างมาคนเดียวนะครับผม นั่งรถประจำตำแหน่งมาเลยนะมอเตอร์ไซค์ <laughs> นี่คือคอมใช่ไหมช่าง
ครับผม
อ๋อกล่องนี่คือคอมครับคอมพิวเตอร์ของตู้เย็นนะครับผม ช่างก็มาไกลช่างมาจากถนนศรีนครินทร์นะปากน้ำนะครับ ช่าง LG โดยตรงเลยนะครับผมว่าจะ LG เลย อันนี้ช่างก็เริ่มทำงานแล้วครับผม อันนี้ช่างก็กำลังเริ่มที่จะทำงานแล้วครับ ลึก วันนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากช่างตู่นะครับช่างตู่ศูนย์ LG นะครับผมมาซ่อมให้ถึงบ้านเลยนะครับ ขอบคุณช่างนะครับแล้วก็ทีมงานของช่างแล้วก็ LG นะฮะเป็นบริษัท LG นะครับผม วันนี้ช่างก็กำลัง นี่คือหัวเชื่อมนะครับหัวเชื่อมแล้วก็ ตัวนี้ใช่ไหมช่าง
ครับผม
หัวเชื่อมท่อฮะ แต่น้ำยาตัวนู้นเนาะอยู่นู่นเนาะอ๋อ
ชุดน้ำ
นี่คืออุปกรณ์ที่ช่างเขาเตรียมมานะครับเป็นลวดเชื่อมนะลวดเชื่อมทองแดงทองเหลืองนะครับ จะเชื่อมรอยต่อ ก็ขอขอบคุณช่างตู่นะครับช่างตู่ ที่มาบริการให้ลุงแขกนะครับวันนี้ที่บ้านนะวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ2567นะครับวันนี้ก็ตู้เย็นลุงแขกเสียนะครับ ไฟมันเข้าแต่ว่าแอร์ไอ้คอมไม่ทำงานก็ปรากฏว่าช่างมาเช็คแล้วว่าคือคอมพิวเตอร์เสีย ก็ช่างก็มาจากศูนย์เลยนะครับมาเปลี่ยนคอมให้ใหม่นะครับตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ ตู้เย็นลุงแขกเป็นตู้เย็น2ประตูนะครับเป็น2ประตู ใช้มาก็ประมาณ2ปีนะ2ปีกว่าๆก็ปรากฏว่า แอร์มันไม่ คอมเพรสเซอร์มันเสีย นี่ฮะ ก็ โทรหาช่างศูนย์ LG มาซ่อมให้โดยที่บ้านเลยครับบริการดีมากครับผม LG ทุกคนจะซื้อตู้เย็นก็ให้ซื้อ LG นะครับผมมีช่างบริการให้ ถึงบ้านเลยนะครับผมบริการดีมากครับยี่ห้อนี้ ช่างก็ถอดท่อออกจากคอมนะครับ ใช้ แก๊สเป่าออก หลังจากที่ช่างถอดท่อออกจากคอมแล้วก็ทำความสะอาดนะครับผม นี่เขาเรียกอุปกรณ์ตัดท่อใช่ไหมช่าง
ครับผมเพราะว่าเขา ถ้าร้านก็ตัดท่อมาบี้
อ๋อตัดมามัน
มันบี้
ไม่คมใช่ไหมมันจะเป็นหยาบๆอ่ะ
มันบี้ครับ ใช่
อันนี้มันจะตัดแบบคมกริบเลยนะตรงเป๊ะเลย
มันบี้ ครับผม มันบี้ไปหน่อยครับ เขาใช้ครีมตัด
โอ้โหเยี่ยมเลย <laughs> คมกริบเลยตัดท่อ นี่ก็คืออะไรของช่างเตรียมมาซ่อมให้นะครับผม
ได้ได้
เตรียมมาเปลี่ยนให้ของเก่ามัน <laughs> ของเก่าดูสภาพมันไม่ไหวแล้ว <laughs> สนิมขึ้น
อ๋อทำระบบต้องเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนหมดเลยใช่ไหมช่างอ๋อเขาเรียกอะไรช่างเลย
ต้อง เปลี่ยนไดเออร์ครับ
ไดเออร์นะอ๋อนี่คือไดเออร์นะครับ เป็นของ LG โดยตรงเลยครับของบริษัท LG เปลี่ยนไดเออร์แล้วก็เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่ ตอนนี้ช่างก็ได้ถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาแล้วครับนี่คือตัวที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ตู้เย็นไม่เย็นเนี่ยคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ฮะ คอมเสีย ช่างก็เริ่มที่จะทำความสะอาดเปลี่ยนคอมให้ใหม่แล้วครับ
เขาตัดระบบทิ้งไว้นานยังครับ
ใช้แก๊สนะช่างเนาะใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเติมแก๊ส มันต้องใช้ความชำนาญนะเนี่ย
อืมตายแล้วแก๊สจะหมด เอาไม่ดีขึ้น
ลื่นจบกัน เป็นเชื่อมทองเหลืองใช่ไหมช่าง
ครับผม
เชื่อม เสร็จไปแล้วหนึ่งจุด คอมตัวใหม่มาแล้วช่างเตรียมมาแล้ว มาแทนตัวเก่านี่คือตัวเก่าตัวที่เสีย ตัวนี้เสียนี่คือตัวใหม่ช่างเตรียมมาแล้ว กำลัง จะเติม แสมยา อุปกรณ์ช่างก็พร้อมแล้วครับ อันนี้เขาเรียก
แวคคัมครับ
แวคคัมใช่ไหมช่างอ๋อแวคคัมแวคคัมน้ำยา แวคคัมนี่คือเขาทำให้อากาศในสูญญากาศออกมาให้หมด
ใช่
ไล่ออกให้หมดแล้วเพื่อจะเติมยาเข้าไปแทน
เดี๋ยวค่อย เราใช้กระเถิบออก ครับผม
ตอนนี้ช่างก็จะเชื่อมไดเออร์เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ไดเออร์เข้าไป ช่างก็จะเชื่อมท่อนะครับเชื่อมไดเออร์เข้ากับ ระบบ ช่างก็จะเอาคอมใส่ครับ คอมตัวใหม่ คือเชื่อมท่อเออใช่
ครับผม
อ๋อเชื่อมท่อ ตอนนี้ช่างก็เอาคอมใหม่ใส่เข้าไปแล้วครับ เตรียมจะเชื่อมท่อแล้วก็แวคคัมน้ำยาเติมไปก็เสร็จแล้ว
โดนขวดอยู่ข้างตู้สมัยก่อนคอยร้อนมันจะอยู่ตรงนี้
อืม ครับ
แล้วทีนี้พออัดไปแล้ว
อ๋อถือว่าคอยร้อนมันอยู่ข้างๆเนาะถือว่ามันเวลาทำงานมันร้อนเนาะ
ข้าวมันจะอุ่นๆ ใช่
อ๋อคอยร้อนอยู่ข้างๆ โอเค ตอนนี้ช่างก็ได้เชื่อมท่อเรียบร้อยแล้วครับ รอแต่ vacuum เติมน้ำยาอย่างเดียวนะช่างเนาะ
ครับ
โอเค นี่ใส่คอมพิวเตอร์ใหม่เรียบร้อยครับผม เติมน้ำยาเสร็จแล้ว vacuum เสร็จแล้วก็เป็นว่าเสร็จแล้ว ตอนนี้ช่างก็เตรียมเครื่องมือ vacuum นะครับ คำว่า vacuum ความหมายก็คือ ไล่อากาศออกจากระบบใช่ไหมช่าง
ครับผม
ไล่ออกมาเพื่อจะไม่ให้มีอากาศอยู่ในท่อแล้วเพื่อจะเติมน้ำยาเข้าไปแทน
ใช่ครับ
โอเคครับนี่ช่างกำลังเตรียมเครื่องมือ vacuum อยู่นะครับ นี่ช่างก็จะ vacuum นะครับ จะ vac ภาษาช่างก็เรียก vac เฉยๆแหละแต่ว่า vacuum นี่มันเป็นการพูดให้เต็มประโยค <laughs> vacuum คือการ ไล่ระบบอากาศออกจาก ภายในให้หมด ไม่ให้มีเหลือ เครื่องมือ vacuum ช่าง เสียบไฟได้เลยช่างข้างบนนู่นไฟอยู่บน ช่างกำลังใช้เริ่มแล้ว vacuum แล้วครับ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ช่างก็ทำการซ่อมเสร็จแล้วครับตู้เย็นนะครับผม แล้วก็ vacuum ทำตรงน้ำยาเสร็จแล้ว ก็ขอจบวิดีโอลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณช่างตู่นะครับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ